สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่ ปีโป้กัมมี่เคี้ยวสนุกเคี้ยวอร่อย ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ นะคะ แป๋วค่ะ ภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะ ภาคเหนือของเราเนี่ยก็ยังคงประสบอุทกภัยน้ำท่วมอยู่นะคะ โอ้โห เรียกว่าอ่วมเลยคุณผู้ชม โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายเนี่ยหนักมากนะคะ แล้วก็ทุกๆความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนเนี่ยก็ทยอยส่งไปอย่างต่อเนื่อง ในวงการบันเทิงก็เหมือนกันนะคะ คนในวงการเนี่ยบางคนเนี่ยบางกลุ่มเขาก็ลงพื้นที่เลยนะคะ บางกลุ่มก็ส่งกำลังใจค่ะ แล้วก็ในหลาย ๆ กลุ่มนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นสื่อกลางนะคะ ให้ความช่วยเหลือเพื่อจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปถึงผู้ที่ประสบภัยให้ได้มากที่สุดค่ะ
ไม่เคยทิ้งศูนย์การค้าเซียรังสิตวันนี้ช่วงเย็น มอบความบันเทิงให้กับผู้ที่มาร่วมบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น ได้ม่วนกันก่อน ที่เจ้าตัวนั้นจะรีบบึ่งไปโชว์ในงานที่รับไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะ
และเมื่อช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชมพี่ไทยค่ะพี่ไทยเอกพันธ์และทีม ซึ่งเขาก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุเรือล่มค่ะ แล้วก็ไหลไปกับน้ำเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้สบายใจได้นะคะ เราเช็คแล้วทั้งพี่ไทยและก็ทีมงานทุกคนปลอดภัยค่ะ พร้อมที่จะเดินหน้าให้ความช่วยเหลือพี่น้องภาคเหนือต่อไปนะคะ ทางบริษัทอสมทจำกัดมหาชนก็เหมือนกันนะคะ เราขอร่วมเป็นสื่อกลางในการรับบริจาคของอุปโภคบริโภคและสิ่งจำเป็นนะคะ เพื่อที่จะนำไปส่งมอบต่อให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีค่ะ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะ เราส่งต่อความห่วงใยได้ทุกวันเลยนะคะ ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะคุณผู้ชม ที่ชั้น 1 อาคารออกอากาศบริษัทอสมทจำกัดมหาชนถนนพระราม 9 นะคะ คนละไม้คนละมือค่ะ แล้วเรื่องมันก็จะแบบ ผ่านไปด้วยดีนะคะ ทางนี้ก็ส่งกำลังใจทุกวันเลยเหมือนกัน โอเคมาต่อค่ะ กับคู่สามีภรรยาสายล็อกคู่นี้นะคะ เสกโลโซกับการวิภากร วันนี้ก็มีการเรียกรวมพลนักข่าวนะคะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายแต่ว่าเราเพิ่งจะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวจริงช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองนะคะ เพื่อชี้แจงประเด็นที่ว่ามีการยุบวงโลโซรวมถึงปมขัดแย้งระหว่างการกับพี่ชายของเสกค่ะ
ออกมาเคลียร์ชัดๆว่าไม่เคยชี้หน้าด่าแม่ใครค่ะ การวิภากรภรรยาร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซตนหายดีวงโลโซก็จะ comeback มาเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
เราพักนะคะ หักศอกจากเรื่องราวหน่วงๆหนักๆมาที่เรื่องความน่ารักกันหน่อยนะคะ น้องพีพีปุณปรีดีนะคะ หลายคนก็เชียร์อยากจะให้เป็นคู่จิ้นร่วมจอกับเก้านพเก้าอ่ะพีพีว่าไง
ถึงซีรีส์ดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันจะลาจอไปพักเรื่องรักน่ะไม่รีบเพราะตอนนี้สาวพีพีขอเน้นลุยงานทั้งหนังละครถ่ายแบบงานรีวิวที่เข้ามาแบบจุกๆไปก่อนแล้วกันเนาะ
และด้วยเพราะว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนค่ะ เคนภูมิภูมิเขารู้เรื่องนี้ดี เขาก็เลยมีการเตรียมแผนงานวางไว้เบ็ดเสร็จสรรพก็ไม่แน่นะ ในอนาคตเราอาจจะเรียกว่าเสี่ยเคนก็ได้
คิดแผนสำรองไว้รองรับความไม่แน่นอนของวงการบันเทิงแล้วล่ะค่ะ พระเอกยิ้มเสน่ห์เคนภูภูมิ ซึ่งนอกจากจะเปิดร้านขนมเคนภูปัง ที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ยังได้กำลังใจดีๆ จากหวานใจสาวเอสเธอร์สุปรีลีลา ที่คอยอยู่เคียงข้างในทุกการเติบโตด้วยล่ะค่ะ
และนี่คุณผู้ชมสั่งจองกันแล้วยังคะสำหรับอาร์ตทอยนะคะ ซึ่งจะบอกเล่าตัวตนของนุนิวใน 3 จังหวะสำคัญของชีวิต รายได้หลักหักค่าใช้จ่ายมอบเป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษาแพทย์ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทั่วประเทศ ผ่านมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะ
ทุกคนชอบนุนิวเวอร์ชันไหนกันครับช็อตนี้ ภาพนี้ หรือจะเป็นโมเมนต์นี้ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยครับ เลือกไม่ถูกใช่ไหมล่ะนุนิวเลือกให้แล้ว นี่ไง นุนิวเวอร์ชั่นขวัญใจมหาชน Nine Entertain Award 2024 แต่ถ้าอยากได้นุนิวไปอยู่ด้วยเยอะๆ ก็จัดไปครบเซตเลยนะ สั่งจองทางนี้เลย นอกจากจะได้นุนิวไปอยู่ใกล้ๆแล้ว ยังได้ร่วมทำบุญด้วยนะ เพราะว่ารายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว จะร่วมสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา มาส่งต่อสิ่งดีๆกับนุนิวกันเยอะๆนะครับ
น่ารักกาปุ๊กกาปิ๊กนะคะ ทั้งน้องนุนิวตัวจริง ทั้งอาร์ตทอยทุกเวอร์ชันเลยนะคะแปมเองก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย ใครสนใจก็จองให้ไวเลยนะที่ All Online ร้าน 7-Eleven ทุกสาขาโทร 1371 กด 2 นะคะ และต่อไปค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนรายการทุกท่านเลยนะคะ มาร่วมทำ e-card Happy Birthday 22 ปี Nine Entertain ผ่าน Line Official Nine Entertain ค่ะ และเดี๋ยวเราจะนำไปขึ้นโชว์บนจอยักษ์ในงานที่พาร์คพารากอนสยามพารากอนนะคะ พิเศษ 10 ข้อความที่ได้รับคัดเลือก จะได้รับบัตรเข้าร่วมงานในโซน VIP สิทธิ์ละ 2 ที่ พร้อมรับของที่ระลึกจากผู้สนับสนุนกิจกรรมด้วย เดี๋ยวเราจะประกาศรายชื่อ ผู้ได้รับเลือก 20 กันยายนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งความสำเร็จของลิซ่าค่ะ
สุขสันต์วันเกิด 22 ปีนะครับNine Entertain นะครับผม ขอให้คุณผู้ชม โชคดีแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงมาก ๆ แล้วก็จะขออะไรที่อยากได้ในชีวิตก็ขอให้ได้นะครับผม รัก สุดใจ
เพิ่งล้างรถเสร็จแต่กลิ่นยังแรงอยู่ ให้ล้างรถทุกวันไม่ไหวหรอก
ติดแอมบิเพอร์เติมความสดชื่น
เอาอยู่ทุกกลิ่น สดชื่นทั้งวัน ไม่ต้องรอให้ถึงเวลาล้างรถ
แอมบิเพอร์คาคลิกมาพร้อมแรงบันดาลใจจากน้ำหอมดาวนี่
ผ้าหอมนานก็สนุกได้นาน ผ้าเหม็นเหรอ นี่ใส่ปรับผ้านุ่มเยอะแล้วนะ เหม็นอับ ตากในร่มสูตรธรรมดาอาจไม่พอ ลองนี่ ดาวนี่ละมุนใหม่ มีแคปซูลดอกไม้ หอมละมุน ช่วยต้านกลิ่นอับได้ดีกว่าสูตรธรรมดา ตากในร่มก็หอมนาน ชมเลือกดาวนี่ละมุน
รายการนี้เหมาะสำหรับนักช็อปทุกเพศทุกวัยช็อปมาเนียได้ของถูกใจจะสั่งทางไหนก็สะดวก ไม่ว่าจะเป็นช็อปผ่านไลน์ช็อปง่ายแถมได้ point หรือว่าจะช็อปผ่านเว็บก็ช็อปได้สนุก ครบทุกความต้องการกับสินค้ามากมายหลายหมวดหมู่ ที่การันตีคุณภาพโดย MCOT ให้คุณได้เลือกช็อปในราคาสุดคุ้ม ได้ตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมาเนีย
ครีโก้เวเฟอร์กรอบสอดไส้แบบเน้นๆ อารมณ์ดีถ้ามีครีโก้
Euro.
แม่ดูแลผมเวลาเป็นหวัด แม่ช่วยทายาที่อกคอหน้าผาก
ตัวช่วยของแม่คือ Vicks VapoRub Ointment จ้ะทาบนหน้าอกบรรเทาอาการไอและคัดจมูกทาบนหน้าผากและหลังบรรเทาอาการปวดศีรษะและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบรรเทาเสียอาการจากหวัดด้วย Vicks VapoRub Ointment
ยิ่งร้อน ยิ่งคัน คันตลอดเว รังแคตลอดวัน ต้อง Head and Shoulders Cool Menthol ช่วยขจัดรังแคแบบสุดคูลมั่นใจ 100%รู้สึกเย็นตลอดวัน Head and Shoulders
ความสนุกความฟินกำลังจะกลับมา มหกรรมฟรีคอนเสิร์ตฉลอง 22 ปีรายการข่าวบันเทิงตัวจริง Nine Entertain MCOT X สยามพารากอน Present Nine Entertain Birthday Festival 22nd Anniversary พบกองทัพซุปตาร์กว่าร้อยชีวิตกอล์ฟเอฟฮีโร่กลัฟคณาวุฒิโบเมลดา ลำไยไหทองคำ นุกปาย ตาอูออฟโรด เพอร์เซส ไลแคนทิกเกอร์ ละอองฟอง เยอมุด คาร่า BNK48 สลับคิส บูมสารัตนิวคันทรี พิกพัทรศยา ภูวินลุยฟอร์ GMMTV ไดมอนด์แบม อาลาลา ทัพหนุ่มหล่อจากค่ายดูมันดี และนักแสดง boy love girl love มากมาย ทั้งซังมินดินเหนียว บีเฟรน Love Sick 2024 และศิลปินสุดเซอร์ไพรส์อีกเพียบ สนุกมาราธอน 10 ชั่วโมงเต็มอิ่ม เที่ยงวันยัน 4 ทุ่ม พบกัน 25 กันยายนนี้ ที่พาร์คพารากอนชั้น M ศูนย์การค้าสยามพารากอน สนับสนุนโดย ศูนย์การค้าสยามพารากอน และ ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
ความสนุกความฟินกำลังจะกลับมา มหกรรมฟรีคอนเสิร์ต ฉลอง 22 ปีรายการข่าวบันเทิงตัวจริง Nine Entertain MCOT X สยามพารากอน Present Nine Entertain Birthday Festival 22nd Anniversary พบกองทัพซุปตาร์กว่า100ชีวิต กอล์ฟเอฟฮีโร่ กลัฟคณาวุฒิ โบเมลดา ลำไยไหทองคำ นุกปาย ต้าอูออฟโรด เพอร์เซส ไลแคน ทิกเกอร์ ละอองฟอง เยอมุด คาร่า BNK48 สลับคิส บูมสารัต นิวคันทรี พีคพัทรศยา ภูวินลุยฟอร์ด GMMTV ไดมอนด์ แบม อาลาลา ทัพหนุ่มหล่อจากค่ายดูมันดิ และนักแสดง boy love girl love มากมายทั้งซังมินดินเหนียว บีเฟรน เลิฟซิก 2024 และศิลปินสุดเซอร์ไพรส์อีกเพียบ สนุกมาราธอน 10 ชั่วโมงเต็มอิ่ม เที่ยงวันยัน 4 ทุ่ม พบกัน 25 กันยายนนี้ ที่พาร์คพารากอนชั้น M ศูนย์การค้าสยามพารากอน
และนี่ก็เพิ่งจะประกาศผลกันไปเมื่อเช้านี้เองนะคะสำหรับงาน MTV Video Music Awards 2024 และนี่ก็คือความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของลิซ่าค่ะ
ไอดอลเคป๊อปสายเลือด